ปี 2026 ที่จะถึงนี้นั้นทาง WCA ก็จะมีการปรับกติกาใหม่ประจำปีตามธรรมเนียม โดยปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ เรื่องใหญ่ที่สุดเลยก็ต้องเป็น Dual Rounds โดยปกติเนี่ยการจะผ่านเข้าไปในรอบที่ 2 ได้ เราต้องทำเวลาให้ได้เร็วกว่าคนอื่นๆใช่ไหมครับ ถึงจะมีโอกาสเข้ารอบ แต่กับ Dual Rounds นี้จะทำให้ทุกคนได้เข้าไปเล่นในรอบที่ 2 โดยไม่คัดใครออกเลย ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะได้แก้โจทย์จากทั้ง 2 รอบ เช่น ถ้าแข่ง3คูณ3คูณ3ก็จะได้แก้โจทย์ 10 ครั้งเพื่อหา average of five ทั้งหมด 2 ครั้ง แต่จะใช้ผลจากรอบที่ทำได้เร็วกว่า ต่อมา3คูณ3คูณ3ปิดตาที่เปลี่ยน format จาก best of 3 ไปเป็น best of 5 ทำให้ผู้เข้าแข่งขันมีโอกาสเล่นมากขึ้น เรื่องต่อไปคือ approved timer list จากเดิมที่กติกาจะระบุชื่อของ stack mat เอาไว้เลย ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นรายการ timer ที่อนุมัติ ซึ่งหมายความว่าในอนาคตอาจจะมี timer ยี่ห้ออื่น สามารถนำมาใช้ในการแข่งขันได้อีกด้วย และเรื่องที่น่าสนใจอย่างสุดท้ายคือ Scramble ผิดใน Big Cube และ Megaminx ที่จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย และอนุญาตให้สามารถ Scramble บน puzzle ที่ยังไม่ solve ได้ เพื่อช่วยประหยัดเวลาในการแข่งขัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องได้รับอนุญาตจาก Delegate ก่อนนะครับ และยังมีการแก้ไขเล็กน้อยอีกหลายอย่างเพื่อให้กติกามีความชัดเจนและยุติธรรมมากขึ้น ใครสนใจลองหาอ่านได้ในฟอรัมของ WCA นะครับ อ่านแล้วคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย และนี่คือคริสบิดและเล่ารายการที่จะนำเรื่องราวในวงการ Speed Cubing มาเล่าให้ฟังจนคุณอยากจะเริ่มบิด ฝากกดไลค์กดหัวใจและติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ